ทุกคนนะคะ ขอฝากสปอนเซอร์ใจดีของทางเรากันหน่อยเลยนะคะ ร้าน CookieLand Shop นะคะ รับเติมเกมราคาถูกนะคะ บอกเลยนะคะ มีแพ็คต่างๆ มากมายหลากหลายเกมเลยเพื่อนๆอย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะคะ เติมสนุกไม่สะดุดนะคะ ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ต้อง CookieLand Shop เลยค่ะทุกคน ฝากเพื่อนๆนะคะ ทุกคนมาอุดหนุนกันด้วยนะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สวัสดีทุกๆคนเลยค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง8 bahtz ค่ะ วันนี้เราเจอกับน้องหมูป่านะคะโรคิมไรเดอร์นะคะสำหรับชั้นที่ 2 นะคะเผื่อใครที่อาจจะผ่านไปแล้วเนาะหรือใครที่ยังไม่ผ่านก็สามารถลองดูตรงนี้ไปประกอบประยุกต์ได้นะคะ ในชั้นนี้เนี่ยนะคะเจ้าบอสเนี่ยจะทำ stun ใส่เรานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องมีตัวที่คอยช่วยนะคะลด debuff นั่นเองหรือต้านการ stun นะคะคือจะมี BTS เนาะพาเฟ่นะคะมี Snapdragon ซึ่งสามารถใช้ Snapdragon ก็ได้นะคะ อันนี้เขาก็จะมา guideline ให้เรานะคะว่าแบบมีอันไหนบ้าง นี่ค่ะจะมีการมอบ debuff นะคะลดความเร็วโจมตีนะคะศัตรูตัวนี้จะมอบเอฟเฟกต์นะคะนี่ค่ะ stun ให้กับศัตรูด้วยก็คือพวกเราก็จะโดน stun เอง นี่ค่ะ การใช้เอฟเฟกต์ลบล้าง debuff ช่วยก็จะดีมาก และทำไมถึงเป็นทีมนี้นะคะลืมบอกไปนะคะสำหรับใครที่เพิ่งมาดูเนาะ โหมดนี้นะคะบิสกิตค่อนข้างสำคัญค่ะ ตัวที่อาจจะไม่ active มากสำหรับเราก็จะเป็นดูค่ะท็อปปิ้งคือเราสมมติถ้าเราใช้เนี่ย off เราไม่มีผลเนาะมันก็จะเป็นแบบใช้เหมือน cooldown 5 เมตรนะคะ ได้สัก 15% แล้วก็ได้ combo จาก 5 เมตรเนี่ยอีก 5% ก็เป็น 20% นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะได้จากบิสกิตอย่างเดียวเลย ทุกคนก็สามารถใช้บิสกิตที่เป็น epic ได้นะคะ เดี๋ยวนี้มันให้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยเนาะแล้วก็ค่อย reroll หาค่ะ แต่ละตัวนะคะทำไมรอบนี้ถึงไม่ใช้ออฟลองลดความเสียหายเนาะเพราะว่าถ้าดูดีๆนะคะ ตัว damage เราเนี่ยจะไม่โดน damage เลยเนาะตัวส่วนใหญ่ที่โดน damage ก็จะเป็นตัวแท้งของเรานะคะ แล้วก็จะโดนแค่ stun ค่ะ stun ตรงนี้นะคะ ใช้ได้ทั้ง BTS และ Snapdragon เจฟก็เลือกใช้ Snapdragon มา มันก็โดนโจมตีนิดๆหน่อยๆนะคะ ถ้าสังเกตนะคะจะเห็นว่าถ้าเจ้าเค้ก2ตัวเนี่ยมันยืนเสมอกับตัวของหมูป่าเนี่ยหมูป่าจะเป็นอมตะทุกคน นี่เห็นไหมปุ๊บยืนเสมอกันเสร็จแล้วนะคะ มีสถานะไร้เทียมทานนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะมันก็จะมีตัวที่คอยแบบว่าโจมตีไปเนาะก็จะมี เซรู้สึกว่า Milky Way เนี่ยมันพอช่วยได้บ้างตรงนี้ในส่วนของลดเหมือนลดเกาะบอสเนาะลดพลังป้องกันนะคะ ไม่แน่ใจว่าจังหวะที่แบบ เอารถไปชนตรงนี้เนี่ยมันทำให้อีเจ้าเค้กสองข้างเนี่ยกระเด็นด้วยหรือเปล่า แต่ถ้าจากที่เราเห็นได้ชัดนะคะ จะมีเถาวัลย์ของตัวซิลิลี่นะคะ ที่ทำให้เจ้าเค้ก2ตัวที่เป็นลูกสมุนข้างๆเนาะมันเดินช้าลงนะคะ แล้วก็มันก็จะโดนโจมตีด้วยเนาะนะคะ แล้วก็เขาเรียกไงเหมือนกับมันโดนเถาวัลย์อ่ะมันก็จะยืนหยุดนิ่งๆเห็นไหมทุกคนนะคะ ตรงนี้เซเลยรู้สึกว่ามันน่าจะช่วยได้บ้างนะคะ แล้วมีจอมโจรคุณธรรมที่คอยเพิ่ม damage ธาตุให้กับตัวของแคมูเร่ที่เอาไว้ปิดบอส เราจะเห็นว่าแคมูเร่เนี่ยช่วยปิดบอสได้ค่อนข้างดีนะคะ ก็จะ adapt เอามาใช้แล้วก็ออฟเราลดความเสียหายแทบไม่ต้องใช้เลยเนาะ นอกนั้นก็โจมตีตามปกติเลยค่ะทุกคน เวลาแอบฉิวเฉียดนิดนึงนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะ damage เซฟแบบอาจจะไม่ได้แรงมากหรือเปล่านะคะ ตรงนี้นะคะตัวของคุกกี้ของเราเขาจะปรับเป็น 5 ดาวให้อัตโนมัติเลยนะคะ เป็นขั้นต่ำแล้วก็เลเวลเนี่ยขั้นต่ำคือ 70 นะคะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยค่ะสำหรับชั้นที่ 2 นั่นเองค่ะและชั้นที่ 3 นะคะ ทุกคนก็รอดูกันได้เลยค่ะ